เข้าได้ครับ ผมยอมอยู่ฝุ่นกับอย่างดีกว่าอยู่ฮ้อน
เออ
ก็คือคนไหนผมมีอยู่ซอยผมนี่ผมยังมาอยู่เลย
เอาเป็นหยังจังบ่อยู่
ฮ้อนแฮง
ก็ต้องทนแหละล่ะเออฮ้อนก็ได้
แต่ว่าไทยเท่อะไรวะ
เออ
นี่ไอ้นี่คือปลาย่างเกลือ จับทีเดียวเนี่ยมันยิ่งแข็งแล้วเวลาเลาะเราก็เลาะนี่ให้แกะแกะ
อันไหน อ๋อถ้าเชฟถ้าสมมุติว่าเราใส่แป้งนี่มันจะเกาะกันแบบนี้ติ
มันจะเป็นทั้งสี่เลยครับ
อ๋อสมพอ
ใส่แป้งยังหน่อย
แป้งข้าวเจ้า
แป้งไอ้แป้งข้าวโพดยังก็ได้ครับข้าวโพด
แป้งข้าวโพด
ไอเนี่ยเวลามันเวลามันสุกไม่สุกมันง่ายเวลามันสุกไม่สุกง่ายมันดูง่ายเราจับขึ้นมันเบาๆมันโปร่งอย่างเงี้ยปลามันตกตักตกตักแสดงว่ามันสุก
ต้อง อืม
สังเกตดูนะจับดูเอาผ้ามาจับดูก็ได้ คือคือจะให้รู้ไงเดี๋ยวเวลาย่างทำไมมันสุกเกินไปมันแห้งเกินไป
อืม
เราเราเราไม่รู้ ไอเนี่ยเวลาเรามาจับดูจับดู
อืม
ไม่ร้อนจับดูเลย จับยกขึ้นดูไอ้นี่มันจะไม่สุก มันจะนุ่มมันจะไม่ร้อนไม่ร้อนมันจะเนี่ยมันนะเนี่ย
มัน
จะไม่สุก อันนี้คือไม่สุก นะแต่ถ้ามันสุกปุ๊บมันจะพอง ไอเนี่ยมันจะพองขึ้น
แล้วมันเบา
มันจะ
อืม
ฟอยฟอย
พองแล้วใช่พองปุ๊บพองเสร็จปุ๊บปลามันจะแบบมันเหมือนแบบ
น้ำมัน
มันหลุดออกจากไอ้ขอบมันตุกกักตุกกักอันนั้นมันสุกมันเบาขึ้น
มันร่อนออก
อ๋อ
ใช่ เนี่ยหนักๆเนี้ยไม่สุกอีกนาน
มันฮ้อนล่ะแม่บ่ไหวละ
ผมบอกเพื่อนผมไปเข้าไปมันยังย้อนยัง
แม่บ่ไหว
อบแห้งครับ
ฉลาดเนาะลูกหลานแม่เนาะ จักความแท้วะ <laughs>
ผมซัวผม เดี๋ยวผมซัว
ชัวคัก คนรู้จักความแบบนี้แหละจะบ่ไปตากแดด คักเนาะ จะใส่หรือยังมะเขือเทศนี่
เชฟครับ
มันแหลกแล้วนะลูก
ละเอียดหรือยังครับ
ละละเอียดแล้วค่ะ ใส่มะเขือเทศเลยป่ะเชฟ เดี๋ยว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 
เอาคนนี้ปะ
เอาคนนี้จักหน่อย
หอมเนาะ
ใส่ตู้เย็นไว้เวลามาขายก็มาอุ่นจักหน่อย อุ่นแล้วก็ใส่บักถั่วบักซี่มื้อนี้คันเฮาเฮ็ดมื้อมื้อต่อมื้อตอนแรกนี่คันมื้อแรกนี่คันเฮาสิเก็บใส่ตู้เย็นนี่
อืม
เฮาอย่าเพิ่งใส่ไอ้ผักชีกับใบมะกรูด เข้าใจบ่เวลาเฮาออกมามันยามมื้อเช้าเฮาเฮามาอุ่น
อืม
อุ่นให้ร้อนจักหน่อยแล้วเฮาจั่งใส่ผักชีกับใบมะกรูดอุ่นแล้วให้มันเย็นซะก่อนจั่งใส่ผักชีกับใบมะกรูด
อ๋อ
นะ คันที่เรากินคันกันเป็นโอเคเรากินมือเดียวเบิด
อืม ใส่ไปเลย
เรียบร้อยจบ
ตัวนี้คันเฮาแช่ตู้เย็นอยู่ได้จักมื้อครับ
โอ้ยหลายมือครับ
หลายมื้อเนาะ
หลายมือครับหลายมือเลยใส่ตู้เย็นคือเป็นอาทิตย์อ่ะมันบ่เสียว่าปลาร้ามันบ่เสียอยู่แล้วมันมีแนวเสียกันอยู่ข้างนอกครับเครื่องมือก็เสียว่ามีมะเขือเทศ
เพราะว่าไอ้นี่เฮาเฮาเฮาก็คั่วสุกแล้วอะเนาะ
สุกเบิดอะมะเขือเทศก็สุกเลย
อืม
ตัวนี้เฮาเฮาเฮาออกเฉพาะของหนึ่งปลาหนึ่งว่าเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าของย่างพร้อม
ปลาหนึ่ง ปลาหนึ่งครับไอ้ปลาหนึ่งก็ปลาย่างไอ้ปลาย่างเนยสมุนไพรอ่ะปลาย่างเกลือบ่ให้เด้อปลาย่างเกลือบ่ให้กินแจ่วกินซี
สมุนไพร
อ
ฟู้ดื
ม
เปลืองครับแพงครับแพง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 อันนี้เฮ็ดขายสำบายเลยนี่
แม่น
เรื่องจริงครับโคตรมัน
กินกับปลานึ่งเนาะ โอ้ย มักหลาย
โอ้ยสูตรครับตามสูตรเลยปลาหนึ่งอ่าสูรสใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะไปละกันนะ
ชูรสหนึ่งช้อนโต๊ะ
อืมอย่าใส่หลายนะที่บ้านผมไม่ใส่แต่บัวใส่ในขวดได้มะขามก็เม็ดก็ไอ้ก็ไอ้มาเขา
รสดีนิดหน่อย
รสดีนิดหน่อย
อืมแค่นั้นน่ะปรุง
แล้วก็น้ำปลาแดก
แค่นี้เลย
น้ำน้ำพริกตัวเนี้ยออกกับปลานึ่งอย่างเดียว
ปลานึ่งกับไอ้ปลาย่างเนยสมุนไพร
ปลาย่างเนยสมุนไพร
น้ำพริกนี้ออกกับปลานึ่งกับปลาย่างเนยสมุนไพร
ใช่
อืม
ส่วนพวก
ไอ้นี่มันคู่กับอะไร
ย่างเกลือ
ไอ้นี่มันคู่กับอะไรปลานึ่งสมุนไพร
เหมือนตัวนี้ครับ
ปลานึ่งไอ้นี่เออมันคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดออกคู่กัน
น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ
อืม
ปลานึ่งสมุนไพรกับเฮ้ยปลานึ่งกับปลาย่างสมุนไพรคือออกคู่น้ำพริกนี้น้ำพริกน้ำพริกมะเขือเทศกับน้ำพริกน้ำจิ้มซีฟู้ด
อืม อืม
นะ เออ
ปลานึ่งปลาย่างสมุนไพร
แต่ถ้าเขาขอจิ้มแจ่วก็ให้เขาแค่นั้นเองแต่มาตรฐานเราให้สองอย่าง
ออกออกน้ำจิ้มนี้ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดสองน้ำจิ้ม
อืม
แล้ว
อืม
ได้
ย่างเกลือ
ส่วนย่างเกลือ
ซีฟู้ดกับแจ่ว
ออก ออกซีฟู้ดกับแจ่ว
ใช่เอาเบรกเบรกเบรกก่อนโอเค
เอาเบรกเบรกค่ะเบรก
อ่าเอาปลาร้ามาปลาร้าสับ
ปลาร้าสับ
นี่คือโขลกพริกขั่วพริกกะเหรี่ยงหอมแดงกระเทียม
อันนี้หัวเยื่อมัน ไป
คั่วไฟให้หอม
ปลาร้า ปลาร้าสับ
เอามาโขลกต้องโขลกอย่างเดียว
อืม
แล้วก็ใส่
ปั่นก็ได้นะถ้ามันง่ายปั่นก็ได้นะความอร่อยมันอาจจะไม่แบบนี้นะ
แล้วก็เอามาใส่ปลาร้าบองสูตรพิเศษของเชฟเข้าไป
อืม
ถ้าปั่นมันก็จะแตกต่างนะที่มันจะบ่มัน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 จะบ่เป็นเนื้อแม่นบ่เชฟ
โอ้ยทีทันทีครับ ความหอมเหมือนกันความหวานไม่คือกันการปั่นมันใช้ความคมความคมของของใบมีด
อ๋อ อืม
ซึ่งความคมของมีดเนี่ยมันไม่ไม่
อืม
คือมัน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 คือมันไม่ไปกระแทกอ่ะ
อ๋อ
ใช่มันตัด
คือมันไม่อัดรสชาติออกมา
ใช่ใช่แค่ตัดพอตัดเสร็จปุ๊บมีความเฟื่อนของน้ำมันจะไม่เหมือนกัน
อืม
ความหอมของ
ใช่
สมุนไพรมันไม่โดนกระแทกแตกออกมา
ไม่ใช่ไม่มันจะไม่เหมือนกันครับ
มันทุกอย่างเลยเนาะถ้าปั่นเนาะ
ครับ
มันได้เป็นบางอย่าง
ผมได้เป็นบางอย่างแบบด้วนครับ นะ
ฉุกเฉินนะแม่ฉุกเฉินฉุกเฉิน
โอเค อ่า
อืมอ่า
เบาๆทีนี้อ่าเบาๆเดี๋ยวมันจะ
เบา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 
หลังจากโขลกปลาร้าเข้ากัน
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะเข้าตา
อย่า
ดีแล้ว
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวก่อน
อย่าหยาบอย่าหยาบลูกอย่าหยาบ
เออเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะเข้าตาเชฟนะ
ค่อยๆกดเด้อค่อยๆกดเด้อ
ค
ใจ่เย็นนะ
อยๆกดค่อยๆอ่าค่อยๆบดลูก
อ่ากดไปอย่างนี้อ่า
กดกดทีละลูกกดทีละลูก
อืมอ่าเห็นไหมเริ่มแล้ว
อย่าหยาบอย่าหยาบลูก
เออนี่
เห็นไหม
เชฟเชฟวิ่งเนี่ยเชฟไปก่อนละ
อ่าพับตำ ถ้าตำนี่ต้องห่างๆอย่างนี้
เชฟวิ่งละ
รู้มันหยาบหยาบหลายอย่าง
<laughs> เชฟว่าลูกไส้ข่อยอีกแล้วเด้
ถ้าปล่อยปล่อยก็ทำหมด
กระเด็นเลยได้บัด
กระเด็นให้เด้อ
โอ้ยลูกอย่าหยาบลูก
แม่แม่อย่าฆ่าลูกสิ
ลูกครับ
สรุป สรุปสรุปเฮาเฮานี่รักกันดีบ่มึงเด้
ยังรักกันอยู่ไหม
แม่ แม่แม่ทั้งหักทั้งแพงกับลูกอ่ะไผแต่ต้องบ่ได้คือเก่า
แต่แม่แตะได้
เออแต่แม่แตะได้ แม่แตะได้อยู่ผู้เดียว ไผแตะต้องแม่ก็เครียดให้เด้อลูกเออลูกต้องจำไว้เด้อ
อืม ไม่ไอ้นี่มันเก็บกดหลายอย่างอยู่ รู้อยู่ เอาเอาทำแม่
เอาเชฟมาใกล้ไม่ต
เออ
เออเห็นหัวถึงแล้ว
ก็เห็นเอามือเอามือมาเนาะก็เลยขี่ตำ
โอ้มันหอมนะ หอมมาเชฟ
มันข้าวเดียวมาจุ่มเบะจุ่มเบะ
นะ
หิวข้าวขึ้นมาทันที
แล้วก็เสร็จปั๊บนะ เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อน
อัน พับพับ
หลังจากมะเขือแตกดีเนาะก็น้ำปลาร้าสูตรพิเศษของเชฟอีกแล้วครับท่านใส่เข้าไป
อันนี้คือ หัวเชื้อ
ค่อยๆเออ
ค่อยๆล่ะ
เออ
เดี๋ยวนะ
ทนุถนอมทนุถนอม
โอ้ยหอมแห้งประมาณหนึ่ง
ค่อยก็เป็น
อืมค่อยๆเป็นครับ
ถ้วยอะ กวน
ค่อยก็
ค่อยๆเป็น
กวน
เป็น
ต้องบอก
กวน
อืมอืม
ครับต้องบอกคันว่าบอกก็สิปุ๊บปุ๊บฟักอะครับเท่านั้นกับโค้มเหรอวะ ประจำครับ หันหลังให้โคร
แบบนั้นเลยบ่เชฟ บ่อยบ่ล่ะ
ไม่เชียร์มันแหละโอ้
โอ้ยบ่เสือจังไหนไปถามกำลังตีมันยัง เขาหูเบิดทุกคนเลย
ฉายาเลยบ่เชฟ
สายยาสายยา
อันนั้นคือโลโก้ของเพิ่นเลย
โลโก้ของมันครับสไตล์สไตล์ทำงานสไตล์ทำงานแต่เข้าสไตล์นี่เราเห็นงานดีดีดีครับ
หันหลังโครม เออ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 แม่นอยู่
เสียอย่างเดียวนี่จุดนี้จุดนี้จุดเดียว ปุ๊บปับปุ๊บปับ
แก้บ่แก้แก้บ่ได้บ่
ตายตาย ไม่มันอยู่ป่าตองนางมันแล้วมันอยู่กับไอ้ตีไหมก็บอกแล้ว
เออ
พอมาถึงเย่
เย่
เย่
เย่เย่
นี่ นี่ ใส่หมวกหมวก หมวกย่างดีเลยผมเฮ็ดให้หมวกย่างดีเลยหมวกย่างดีเลยใส่มั่งสิ
อืม
เนี่ย
หมวกเขางามๆเลยนะ
โอ้ ยกูมันเครียดเลยละคนนี้
เชฟ ปริมาณน้ำปลาร้าเนี่ยเชฟใส่ยังไงเชฟถึงจะว่าโอเคคือให้มันน้ำปลาร้า
อะไรฮะ คือแบบ
ต้อง
กะเอา
ก็ลืมนะมัน
ต้องให้มันเร็วๆอะครับเพราะเป็นซอส
มันอยู่ที่
ปริมาณถ้วย
มันอยู่ที่มันอยู่ที่เซนส์หน่อยแต่ว่า
ถ้วยหนึ่งไหมคะเพราะว่า
คือให้มันคือให้มันมีน้ำหน่อย
คือให้มันต้องดู
เมื่อกี้มันหายไปไป
อืม
ดูให้มัน
คือ
อย่างนี้เลย
แฉะๆไหมเชฟให้มันแฉะๆเนาะ
คือให้มันเฉยๆหน่อย
ให้มันให้มันนวดนวด
ประมาณ ฮะ
คือให้มันออกแช่ๆจังหน่อยอย่าให้มันแห้งคลุกคลิกคลุกคลิก
แฉะแฉะอย่า อย่าให้มันแค้นนะ
เพราะว่าน้ำไปกินกับปลานี่มันต้อง
อืม
นี่
รู้จักคำว่าแค้นไหม
มันไม่แค้นใช่ไหม
อืมชิมเบิ้งชิมเบิ้งชิมชิมเบิ้ง
ให้ ให้มันแฉะแฉะ
เอาช้อนมาชิมดู
เอาซ้อนมาซิมดิ
ไป
ชิมนะผมผมไม่ชิมนะ
ซ้อน
ทำไมอ่ะผมกินอย่าง
มันไม่กินปลาร้
ผมไม่กินผมไม่กินผมไม่กินผม
เดียว
า
ไม่กิน
เอาจริงโทไม่กินปลาร้า
ลูกหลาบ่กินปลาร้าเด้
ยกเว้นปลาต้มครับ
อันนี้ก็ต้มแล้ว
ที่ที่แต่ส้มตำอย่างเดียวอย่างอื่นผมไม่กิน
ฮะ
ว่าไปเด้
นี่เอานี่
อืม
อันนี้ก็ต้มอยู่ตั้งอยู่
นี่นี่
ไม่ยกเว้นที่ว่าใส่ส้มตำครับ
กิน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 ต้องส้มตำอย่างเดียวอย่างอื่นไม่กิน
อืม
เมียเรากินได้ไม่เป็นไร
อ๋อ
อืมแต่แฟนผมกินนะแต่ผมก็ไม่ได้อะไรก็กินก็กินไป
ป้า
แต่แฟนกิน
มา
ปลาร้าไหม
มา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 ขอเดียดจังหน่อยนะ
เพื่อความละมุน แซ่บเลยเด้นี่
น้ำมะขามอีกหน่อย
มันบ่หอรสชาติเพิ่นก็จะว่าผมชั่วกันนะ ว่าหูหูอยู่ว่าคันละปุ๊บตักใส่ตักใส่ตักใส่กับหูอยู่
รู้จักกัน
โอ้ยไม่ว่า
อย่า
ใส่ใส่แล้วมันแสบใส่
มันเพื่อเพื่อความนัวบ่เชฟ
กันใส่แล้วบ่แสบกันใส่เลยกันใส่แล้วบ่แสบอย่าไปใส่แม่นบ่
จ้า แม่นแม่น
บ่ผิดใส่ชูรสน่ะเสียบ่ว่าเลยบ่บ่ว่าแต่ว่าใส่แล้วต้องอร่อย
อืม อืม
ไม่ใช่ใส่แล้วมันเลี่ยน
อ
แม่นแม่นแม่นมันอืยู่ในปริมาณของมัน
ม
ใส่หลาย
ถ้าใส่แล้วเลี่ยนแสดงว่าไม่ใช่ไม่ใช่การใส่ทำไม่เป็น
ใส่ลายครับ
การใส่การใส่ชูรสมันต้องใส่ให้พอดีต้องกะปริมาณให้ได้
ใส่หลายบ่แม่น
อืม
บางคนแม่งเทบุ้มบุ้มไม่ใช่ไม่ใช่อร่อยนะเลี่ยนแบบติดเนี่ย
สิแซ่บ ใช่เลี่ยนเลี่ยนกินรู้
คือ
แต่ของเรามีเลี่ยนไหมกินแล้วมันจะละมุนอ่ะ
คือตำหุ้งเจ้าอื่นอ่ะ
ละมุนละมุน
ของเราอ่ะ
คือตำหุ้งเจ้าอื่นอ่ะเทใส่เทใส่
อืม
มันต้องเบิ่งจังหวะนำแหละเนาะใส่แค่ใดเออ
ต้องเบิ้ง
ก็เชฟปรุงเพิ่มเนาะก็มี
มัน ไอ้ภาพ
ผงชูรสนิดหน่อยรสดีน้ำมะขาม
น้ำมะขาม ไอ้นี่เสร็จใส่ตู้เย็นแล้วก็ไอ้ใส่ ใส่ถ้วยไว้ไอ้ตัวเอาถ้วยที่ทำอันนี้
ก็คือเนี่ยเก็บเก็บเอาไว้ ก่อนจะออกก็คือแต่ละวันเอามาอุ่น
เนี่ยเราจะเอาน้ำมะขามอีกไอ้น้ำ
แล้วค่อยใส่ แม่น้ำมะขามไม่ใส่หรอ มีใบมะกรูดซอยใส่ก่อน
เนี่ย
อร่อยมาก
แม่น้ำมะขามไม่ใส่เก็บไว้ก็จะเสีย
ไม่กิน ฮะ ไอ้นี่อะไรอะไม่กินนี่กะปิไม่กินเหรอ เอ้า
กี่ตัวแล้วเขายิงต้นตัวเลยเหรอ
ฮะเอออยู่อยู่ในนู้นหรือเปล่าลูกไปดูดิ
ฮะ
ไอ เชฟเชฟ
ว่าแล้ว
เชฟมีคนมาหา
อันนี้คือได้เลยครับเชฟ
ไม่รู้ใครมาแล้ว
เดี๋ยวใส่
มาห้าโมงก็ห้าโมงห้าโมง
อันนี้เหรอ
อันนั้นไม่ใช่นะครับเออนั่นใช่อยู่เออ
ใช่เหรอ
มันได้แล้วเด้ถ้าถ้าปลาร้าเปรี้ยวกว่านี้บ่แซ่บเลยแม่ ไม่ได้ใส่บ่ เอาจริงๆนะ
พอพอพอ
เดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่ถ้าปลาร้าเปรี้ยวกว่านี้ไม่อร่อย
ปลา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 ใหม่ปลาใหม่
ได้เลยนะอืมอร่อยแล้ว รสชาติมันก็จะเอ่อ มีปลาแรมเปรี้ยวแต่ไม่ใช่เปรี้ยว
ความเปรี้ยวพอแล้ว
หอม หอมปลาร้าหอมพริกขั่ว มีปลาแรมเปรี้ยวไม่ใช่ว่าเปรี้ยวเลยปลาแรมเปรี้ยว
อืม
ก่อนก่อนเสิร์ฟลูกค้าจะต้องโรยเอ่อผักชีกับใบมะกรูดซอยลงไป จบ
อืม
everything หาหายังมาเก็บมากิน
เพื่อนว่าใส่แล้วบอก
พอก่อนล่ะ
บอกก็ใส่ไปสิ
ใส่แล้วเท่าไหร่
มันอร่อยแล้วลูกมันอร่อยแล้ว
สองสองสองช้อนสองช้อนสองสามช้อน ถ้ามันเปรี้ยวกว่านี้มันไม่นัวแล้วนะ อะไรเยอะไหม